สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารสุขภาพกันค่ะ หนึ่งในเมนูอาหารสุขภาพนะคะที่ทำง่าย ส่วนผสมก็มีน้อยอย่างมากนะคะ แล้วก็มีรสชาติอร่อยแปลกจากชีวิตประจำวันทีเดียวค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่าข้าวกล้องอบกุ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของข้าวกล้องอบกุ้งกันนะคะ เริ่มจากตัวข้าวกล้องค่ะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นข้าวกล้องหอมมะลินะคะแล้วเราหุงให้แข็งนิดนึงนะคะ ส่วนต่อมาเป็นกุ้งค่ะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ เราใช้เห็ดนะคะ เป็นเห็ดสดค่ะ วันนี้เราหาซื้อเป็นเห็ดยานางิญี่ปุ่นได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมหาไม่ได้เนี่ย เลือกเป็นเห็ดหอมสดก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเห็ดที่มีลักษณะแข็งหน่อยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ เป็นส่วนของเครื่องปรุงนะคะ เราใช้เป็นขิงแก่ค่ะ รากผักชี พริกไทยป่นค่ะ เกลือแกง ซอสปรุงรสถั่วเหลืองค่ะ น้ำมันมะกอก แล้วก็กระเทียมไทยค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ เราจะทำข้าวกล้องอบกุ้งกันนะคะ เริ่มจากข้าวกล้องที่หุงสุกนะคะ แบบแข็งหน่อยค่ะ เราใส่ชามใบใหญ่นะคะ เพราะเราจะเตรียมคลุกผสมรสชาติเข้าไปในตัวข้าวกล้องนะคะ เริ่มจากน้ำมันมะกอกค่ะ คลุกผสมลงไปเลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ พริกไทยขาวป่นนะคะ ซอสปรุงรสถั่วเหลืองค่ะ คลุกผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันกับข้าวนะคะ วิธีนี้นะจะทำให้คุณสามารถทำข้าวที่มีรสชาติโดยไม่ต้องเอาข้าวไปผัดกับน้ำมันนะคะ ใช้น้ำมันไม่มากค่ะ แต่ว่าในขณะที่ยังคงรสชาติแบบที่มีรสชาติแบบข้าวผัดไว้นะคะ แล้วก็จะหอมตัวกุ้งแล้วก็ตัว สมุนไพรอย่างอื่นด้วยนะคะ ตอนนี้เราคลุกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้เราเตรียมจะอบข้าวแล้วนะคะ เริ่มจากเราใช้ หม้อตุ๋นเนี่ยค่ะ เป็นหม้อดินเนี่ยเราหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เป็นหม้อแบบที่ตั้งไฟได้นะคะ พวกนี้จะทนความร้อนค่ะ ในขณะที่จะทำให้กลิ่นของวัตถุดิบทั้งหลายเนี่ยมันจะตลบอบอวนอยู่ในนี้นะคะ เป็นการเก็บกลิ่นวัตถุดิบนะคะ เราใช้น้ำมันมะกอกที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปที่ก้นหม้อนะคะ ตามด้วยรากผักชีค่ะ รากผักชีเช็ดน้ำมันนะคะ ให้ทั่วหม้อด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราใส่ก้นหม้อเนี่ยเผื่อว่าเราตั้งไฟแรงเกินไปเนี่ยตัวพวกเครื่องสมุนไพรที่ปกติเราจะไม่ได้ทานเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยจะได้ไหม้ก่อนนะคะก่อนที่จะถึงข้าวหรือว่าตัวกุ้งนะคะ ต่อมาเราเรียงขิงแก่นะคะเราทุบให้เรียบร้อยก่อนนะคะลงไปข้างล่างค่ะ ตามด้วยกระเทียมไทยที่เราทุบแล้วนะคะใส่ลงไปค่ะ ต่อมาเราใส่กุ้งนะคะวันนี้เราเลือกเป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะตัวใหญ่เลยค่ะ เราใส่ลงไปข้างล่างนะคะ ตามด้วยเห็ดยานางิค่ะ แล้วเอาข้าวที่ปรุงรสเสร็จแล้วนะคะใส่ทับลงไปข้างบนค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วเราไปตั้งไฟกลางนะคะออกแรงนิดนึงนะคะเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันกุ้งสุกเห็ดสุกนะคะส่วนข้าวเนี่ยสุกมาอยู่แล้วนะคะแต่ตัวข้าวเนี่ยจะดูดซับตัวน้ำจากตัวกุ้งแล้วก็ตัวเห็ดเข้าไปนะคะข้าวก็จะมีรสหอมทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะเราเอาหม้อดินค่ะไปตั้งไฟกลางนะคะแล้วก็อบให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในหม้อดินสุกเข้ากันนะคะเราจะใช้เวลาเนี่ยจากปริมาณไซส์ในพอชั่นนี้นะคะจะใช้เวลาประมาณ5นาทีนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะว่าตอนสุกแล้วเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราอบกุ้งแล้วก็ข้าวในหม้ออบเนี่ยค่ะ5นาทีแล้วเราจะมาดูกันนะคะ ตอนนี้เราเปิดฝานะคะ ก็พบว่ากุ้งก็สุกแล้วนะคะแล้วก็กลิ่นของเครื่องเทศที่เราใส่เข้าไปค่ะก็มีกลิ่นหอมเลยค่ะ นี่เราใส่กุ้งเข้าไปข้างล่างนะคะตอนจัดเสิร์ฟเดี๋ยวเราจะเอากุ้งขึ้นมาข้างบน เราคลุกนิดนึงนะคะเพื่อให้ส่วนผสมเนี่ย ทั่วถึงกันนะคะเพราะว่าน้ำกุ้งเองเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะกองอยู่ข้างล่าง เอากุ้งมาไว้ด้านบนนะคะ โอเค คีบเห็ดลงมาเล็กน้อยนะคะ อันนี้เพื่อความสวยงามนะคะเราแต่งกันหน่อย โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวกล้องอบกุ้งนะคะอาหารเพื่อสุขภาพที่ทำง่ายแล้วก็ส่วนผสมไม่เกิน10อย่างค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ขอให้อิ่มอร่อยและก็สุขภาพดีค่ะสวัสดีค่ะ